จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกมฟีฟ่า15 และฟีฟ่า16 ทางเรามีจำหน่ายให้ในทุกระบบทุกแพลตฟอร์ม ฟีฟ่า15 Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับฟีฟ่า16 Pack Opening ครับผมสำหรับตอนนี้นะครับผมเป็นการเปิดแพ็คตอนพิเศษ พิเศษยังไงนะครับผมตอนนี้นะครับฟีฟ่า Ultimate Team นะครับครบรอบ 7 ปี มันปล่อยแพ็คนี้ออกมานะครับผม Rare Player Pack แพ็คละ 50,000 ออกมา 7 แพ็ควันนี้กูจะมาเปิดให้หมดเลยเนี่ย 7 แพ็คนะให้หมดตูดไปเลยสับแล้วก็แน่นอนครับผมเปิดแพ็คไม่ธรรมดานะครับผมมีนักเตะนะฮะอัปเดตใหม่ขึ้นมาตามนี้เลยครับผมเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งผู้เล่นนะฮะ อย่างมีโรนัลโดกองหน้า แกเรตเบลกองหน้าแบบเนี้ยเฮ็ดแค่โคตรพ่อโคตรแม่โกงเลยนะฮะ โทมัสมุลเลอร์ เจมส์โรดริเกส ดาบิดซิลบา ดีมาเรียอะไรแบบเนี้ยสำหรับใครที่งงนะครับผมว่ามันต่างกันยังไงนะฮะ โรนัลโดอย่างเงี้ยแต่ก่อนมันเล่นเป็นปีกซ้ายใช่ไหมแต่บางทีมันก็ไปเล่นกองหน้าบ้างอะไรบ้างนะครับผม ถ้าเกิดเราจับการโรนัลโดปีกซ้ายเนี่ยไปยืนเป็นกองหน้าเนี่ยมันจะเล่นไม่ค่อยดีนะครับ มันจะเล่นไม่ค่อยถนัดนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นการ์ดกองหน้าอย่างเงี้ยเอาไปยืนกองหน้าอย่างเงี้ยมันจะเป๊ะเลยเข้าใจป่ะมันจะเป๊ะเลยครับ เดี๋ยวรอบนี้กูเป๊ะแน่ไม่ต้องห่วงนะครับผมแพ็คละ50,000ไม่ธรรมดา7แพ็คลุยกันเลยดีกว่าแพ็คแรกไอสัตว์มา แพ็คแรก แพ็คละ50,000น้อง ต้องดีอยู่แล้วนะฮะบึ้มโอ้โกดินนั่นไง ดีวะวะ ไม่ดี ไม่ดี ว่ามีคอมพานีด้วย โอ้คอมพานีโกดิน ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ถือว่าไม่เลวเหมือนกันนะ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่สักเท่าไหร่นะครับผมได้คอมพานีโกดินมานะครับ มันขายไม่ได้ราคามากนักหรอก แต่ก็ถือว่าโอเคเฮ้ยเอ้ยแพ็คที่2ครับผม แพ็คที่2 come on เร็วดิ บึ้มมันเลย โอ้ย โอ้โอ้ ดีมาเรียดีมาเรียลูคัสดีมาเรียครับผม นี่มันดิมาเรีย position change เลยนะเนี่ย ราคาเท่าไหร่อย่าแค่ ราคาเท่าไหร่ โอ เค ราคามากกว่าแพ็คนะครับ โอเคครับผมดิมาเรียแหละมีลูคัส มีกัวดาโดด้วย โอเค แพ็คนี้โอเคครับใช้ได้เลยครับ ตัวดีๆเพียบเลยครับผมไอ้สัตว์เอาละครับผมแพ็คที่ 3 ผ่านไป 2 แพ็คก็โอเคเหมือนกันนะครับ ได้ดิมาเรียมาถึงผมจะเกลียดมันก็เอาครับ อุ้ยใครเนี่ย โอ้โหปาเยตปาเยตเนี่ยนะ ไอ้สัตว์ไอ้ปาเยตมันก็เก่งครับ ปาเยตมันเก่งนะครับในฟีฟ่า16 แต่ว่ามันขายไม่ได้ราคาครับไอ้สัตว์เนี่ยมันขายได้4-5,000เองครับ แต่ผมเก็บไว้ดีกว่าผมไม่มีปาเยตนะครับ แต่จริงๆถามว่าอยากได้ไหมก็ไม่ได้อยากได้ <laughs> มาไวๆมาไวๆ ย่า ย่าโอ้โหแพรแมเตซักเกอร์โอ้โหมึงวิ่ง31นี่กูบ่นมึงไม่รู้กี่ตอนแล้วนะครับผมบ่นแม่งไม่รู้กี่ตอนไอ้แพรแมเตซักเกอร์เนี่ยไอ้สัตว์ไม่มีปาโต้ด้วยปาโต้กองหน้าที่โลกลืม <laughs> ถามว่ามึงย้ายมาทำไมขนาดลาดาเมลฟาวเกายังไม่ได้ลงเลยมึงย้ายมามึงคิดว่าจะได้ลงเหรอ <laughs> ต่อไป2แพ็คสุดท้ายแล้วอยากได้ใครก็ได้ ใครก็ได้แพงๆอ่ะ แพงมาเลยโอ้โอ้โหกุนโดกันตะบันได้ กุนโดกันตะบันได้ มังกาล่า ไมคอน กิฟโอ้โห จบเลย จบเลยมึง ชีวิต <laughs> เอาแล้วผมแพ็คสุดท้ายนะครับ มา โอบาซิลโอ้โหมิรันดา ไอ้เหี้ยบาซิลนี่ก็เจ๊งแล้วบาซิลไอ CB อ่ะโอ้เจ๊งครับ เจ๊งครับไอ้เหี้ยคลิปสุดท้ายไม่เจ๊งนะเปิดได้เกเรตเบลนะแต่พอคลิปนี้แม่งเจ๊งครับโอ้มิรันดาตัวเท่าไหร่มิรันดาเนี่ยโอ้มิรันดาตัวละ 7,000 โอ้โหกูกินแฟนต้าดีกว่าทีเนี้ย <laughs> มาเรามาเปิดนี่กันก่อนนะครับผมตังเหลือนะฮะตังเหลือเยส Jumbo Premium Gold Pack แพ็คละ 15,000ตังเหลือสักประมาณ3แพ็ค <laughs> อ้าวไอ้เหี้ยกดผิด โอ้มาเลย มาดิฮูฮูโอ้บาเคลาโน CDM เหรอโอ้นี่ก็ position change เหมือนกันนี่หว่าเป็นการ์ดใหม่เหมือนกันนี่หว่าเป็น CDM นะเว้ยผมว่าดีนะเว้ยมาเคลาโนเป็น CDM ผมว่าดีนะเว้ยมา โอ้ ไปไกลแบบมิงโยเล่ ที่มงลงเป็นตุงเอามาทำเหี้ยแล้วทำปุ๋ยเหรอ เดี๋ยวเด้ come on dude เร็ว ปีเตอร์เช็คโอ้ ปีเตอร์เช็คแพงปะวะโอ้7,000โอ้ผมได้แต่ตัวกลางๆอ่ะคือผมได้แต่ตัวที่แบบว่าโอเคแต่แบบว่าราคากลางๆตลอดนะฮะปีเตอร์เช็คผมมี Record Breaker แล้วนะครับผมงั้นผมไม่เอาครับผมขายไปครับเลหลังไว้นะฮะโจเซ่เอริเก้ไม่เอาครับแล้วครับผมก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ pack opening ในตอนนี้เจ๊งครับเจ๊งครับไม่ต้องสืบเลยครับไม่ต้องสืบก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะฮะและก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อๆไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่งเฝ้าเปิดแพ็คนับร้อยนับพัน พยายามเสาะหานักเตะที่เขาต้องการ แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามสักเท่าไหร่ ก็พบกับความผิดหวังอยู่เรื่อยไป หลังจากที่เขาพบกับความผิดหวังมาเป็นระยะเวลานาน ในที่สุดเขา